ข้อมูลจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ระบุว่านับตั้งแต่เที่ยวบินในประเทศของยูเครนถูกยกเลิกทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่รัสเซียบุกโจมตีประชาชนชาวยูเครนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็กเลยพากันเดินทางไปยังบริเวณพรมแดนทางฝั่งตะวันตกของประเทศเพื่อพยายามหลบหนีไปไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์โรมาเนียฮังการีและมอลโดวาในช่วงสัปดาห์แรกของการสู้รบนั้นมีชาวยูเครนอพยพข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านกว่า1ล้านคนและคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆจนถึงประมาณ 1.4 ล้านคนแล้วโดยมีคนได้อพยพข้ามพรมแดนเข้าไปในโปแลนด์แล้วกว่า 700,000 คนรวมไปถึงฮังการีประมาณ 140,000 คนขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านอย่างมอลโดวาก็รับไว้แล้วเกือบ 100,000 คนมีการอพยพข้ามไปที่สโลวาเกียอีก 70,000 คนโดยมีเกือบ 50,000 คนข้ามไปที่รัสเซียและมีอีกหลายร้อยคนที่ข้ามไปที่เบลารุสในจำนวนกว่า 1 ล้านคนนี้มีอยู่เกือบ 900,000 คนที่เดินทางไปยังประเทศที่ 3 ในส่วนประเทศอื่นๆของยุโรปแล้วโปแลนด์และอีกหลายประเทศที่มีพรมแดนติดกับยูเครนได้ช่วยเหลือให้ชาวยูเครนเข้าประเทศและมีการจัดศูนย์พักพิงเอาไว้ให้สำหรับคนที่ไม่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่จะสามารถไปพักอาศัยด้วยได้โดยมีการจัดอาหารและยารักษาโรคไว้ให้แล้วโดยโปแลนด์ยังจัดรถไฟหน่วยแพทย์ไว้รองรับการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากยูเครนในขณะเดียวกันฮังการีและโรมาเนียก็ได้มอบเงินสดเป็นค่าอาหารและเสื้อผ้าให้แก่ผู้ประสบภัยโดยมีการเตรียมโรงเรียนในท้องถิ่นเอาไว้ให้เด็กๆได้ไปเรียนหนังสือด้านรัฐบาลสาธารณรัฐเช็กให้ผู้ลี้ภัยขอยื่นวีซ่าประเภทพิเศษสำหรับการพักอาศัยในกรณีที่ไม่ได้ลี้ภัยไปยังประเทศที่ 3 โดยก่อนหน้านี้โปแลนด์กับสโลวาเกียได้เรียกร้องให้ EU ช่วยสนับสนุนเรื่องการดูแลผู้ลี้ภัยทำให้กรีซกับเยอรมนีได้ส่งเต็นท์และผ้าห่มรวมไปถึงหน้ากากอนามัยไปช่วยส่วนฝรั่งเศสได้ส่งยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโปแลนด์สมาชิก EU ทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันเป็นเอกฉันท์ว่าจะเปิดรับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนเป็นระยะเวลา 3 ปีโดยไม่ต้องร้องขอให้มีการยื่นเรื่องเพื่อขอสถานะผู้ลี้ภัยแต่อย่างใดโดยจะไฟเขียวให้พักอาศัยและทำงานแบบมีสวัสดิการสังคมมีบ้านและสิทธิรักษาพยาบาลใน 27 ประเทศสมาชิกเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 3 ปีนับจากนี้